เอาด้วยครับก็สวัสดีนะฮะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวพบเกม SCUM นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห มันเห็นเหรอ มันน่าจะเห็นแน่ๆเลย โอเคเอามานี่ก่อนเอาของกินไปดิ มันเห็นแน่ๆจู่ๆมันก็เห็นผมเฉย อะไรวะเนี่ย โอเคขอกินก่อนแล้วกัน โอ้ย ขอกินหน่อยนะ โอ้โหเดี๋ยวเชียวเราจะแย่เอา อือหือ ของกินไม่พอนะ คือตอนนี้คือผมอยากจะขึ้นข้างบนนะอยากจะลองขึ้นไป อือหือแล้วมันยืนอยู่ตรงเนี้ย มันเฝ้าเลยนะ โอเคขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม โอเคขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ ขึ้นไปขึ้นไป ปีนขึ้นไปข้างบนเราจะขึ้นไปอยู่ข้างบนแน่ โอ้โหไม่งั้นเราจะแย่เอานะ หาทำเลอยู่ข้างบนนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเค ตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะ แต่หุ่นยนต์นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญ โอ้โอ้โอ้ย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  แย่ละแย่ละ โอ้โหโอ้โห ต้องหมอบกันเลย เฮ้ย เฮ้ยมันเห็นมันเห็นหมอบหมอบนอนหมอบนอนหมอบอือหือ ข้างบนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้อะ โอ้โห บอกเลยว่าค่อนข้างลำบากเลยนะฮะ อือหือ อะไรวะเนี่ย โอ้โห แล้วมันอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โหสองตัว เฮ้ยเฮ้ยมอบมอบมอบ จะจะยืนทำไม จะยืนทำไมโอ้ยโอ้ย จู่ๆก็ยืนเฉย โอ้โห เกือบไป <laughs> เกือบแย่ ไม่น่าขึ้นมาเลยเรา ขึ้นมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย ผมเปลี่ยนมุมมองหน่อยนะฮะ กด enter นะผมเพื่อที่จะเปลี่ยนมุมมองนะผม มันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ แต่เราจะมองไม่ค่อยเห็นนะเด็ อือหือ สองตัว เดินสบายใจเถิด <laughs> คานไปคานไป โอ้ถ้าเรารอบตรงนี้ได้ก็ถือว่าแจ่มมากเลยเนี่ย ลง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 ให้ไวเลย ลงลงมา เดี๋ยวจะแย่เอาถ้ามันเห็น ขาเราก็เริ่มแบบค่อนข้างที่จะหายแล้ว ลงเร็วกว่านี้ได้ไหม ขอร้องขอร้อง ไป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  โอ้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  หืม หืม อย่างยับ ไปเว้ยไปเว้ย โอ้โห มันยิงทีถึงกับกระตุกเลยนะ โหแย่เลย โอ้โหมันยิงยับอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอเคตอนนี้ผมหายแล้ว ผมขอออกจากที่นี่ดีกว่าเพื่อนๆ อุ้ยเฮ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 ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี งานงอก อย่าเพิ่งมานะ ขอร้องขอร้อง โอ้โห อะไรวะเนี่ย อุ้ยโดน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 ตาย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  มันดีโดนเหรอ เจ็บแล้วเนี่ย โอ้โห เอี่ยไม่ไหว ไปกด shelter ดีกว่า โอเค โอ้ ผมมาเกิดใหม่เลยนะผมน่าจะ respawn ผิดนะผม จบเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเกิดใหม่อยู่ที่ใหม่ๆดีกว่านะฮะ อยู่ที่เก่าๆไม่ไหวนะผม โอเคเดี๋ยวเรา craft มีดก่อนเลย โอเคเรามา craft มีดกันดีกว่านะฮะ อ้าวเรา craft แล้วนี่หว่า เรา craft ทำไมอยู่วะเนี่ย โอ้ยเรามีมีดกี่อันวะเนี่ย โอเค เอ้าไม่เลยเลย ฮัลโหล อ๋อดีๆต้องดูตรงนี้ โอเคเอามีดขึ้นมือแล้วก็ โอ้โหเอามาทำไมสองอันวะเนี่ยไม่เข้าใจเลย โอเคไม่เป็นไร ผมว่าผมทำหอกก่อนดีไหม ตัดไม้แป๊บ โอเคเดี๋ยวเราจะมา เหลาไม้ให้เป็นหอกนะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้อันนี้เป็น นี่นี่อันนี้คราฟเป็นตะเปียได้ เออ เราคราฟเป็นตะเปียก่อน ผมว่าเราต้องทำ shelter ด้วยนะ ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืน ตอนนี้คือแบบของร่วงมาก <laughs> โอเคได้ตะเปียมาได้นะฮะ กับหิน อาวุธ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ ขอดูดิ โอ้โหเราต้อง craft shelter นะฮะ บอกเลยว่าต้องใช้เวลาแต่ว่าอย่าเพิ่งทำดีกว่า อุ้ยตรงนี้มีข้าวโพดด้วยเหรอเฮ้ยแจ่มเลยดิ ไหนขอดูดิ เฮ้ยมีข้าวโพดให้กินด้วยกินนี่ครับรออะไร กินข้าวโพดจากต้น โอ้โหนี่มันแหล่งฟาร์มนี่หว่า แจ่มๆเลยเนี่ย ไม่มีข้าวโพดได้ไงวะเนี่ยตรงเนี้ย โอเคมีไหม มี กินข้าวโพด รู้สึกว่าด้านหน้ามันจะมีบ้านนะ มีป้อมปราการหรือเปล่าหรือเป็นสถานที่ เราสามารถที่จะไปหาอาวุธอาวุธอะไรได้ เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนๆ เอา ตัดเอาใบไม้อะไรเนี่ยตรงเนี้ย มาลองตัดดู ได้อะไรวะเนี่ย จะได้อะไรปะเนี่ยเอ้า เกิดอะไรขึ้น โอเค ขานิดหน่อยนะ อ๋อเป็นพวกเศษไม้เฉยนะฮะไม่มีอะไร อืม เอาละเราเข้ามาตรงนี้เหรอ ผมว่าเจอแน่ๆเลย นั่นไง นั่นไง หนีดิครับรออะไร อยู่ไม่ได้ จริง เราไม่มี shelter ว่ะ เราต้องสร้าง shelter นะฮะ ไว้แถวนี้ดีกว่าไหม โอเคเดี๋ยวเราทำ shelter แป๊บนะฮะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังทำขวานอยู่นะฮะ อีกนิดเดียวเราจะได้ shelter แล้วมาแบกของไปนะฮะ <laughs> แบกของไปใส่ โอเค ต้องการเชือกนะฮะ แล้วก็ไม้อีก โอเคเอาไปใส่ แป๊บหนึ่ง โอเคต้องขาดเชือกอีกนะ ต้องทำเชือกเพิ่ม อืม น่าจะทำได้อยู่นะผมว่า อืม ของตอนนี้มีแค่ไหน ยังไม่เห็นเลยมีแต่หินตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ มีเศษไม้เยอะอยู่ตรงนี้ อย่าบอกนะไม่พอ น้อยไปอ่ะ เอา เอาเชือกไปใส่ครับผม แป๊บนึงนะ อืม โอเคเรียบร้อยนะฮะเราได้ shelter มาแล้ว อย่างเท่ โอเคเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปด้านในนะฮะ ไม่รู้ว่ามีอะไรปะนะมีอยู่แล้วล่ะ จะเข้าได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ <laughs> ข้างในนี้ต้องมีของดี ผมบอกแค่นี้ เฮ้ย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  ผมกลัวมันเห็นเราอ่ะ ต้องรอจังหวะให้มันหันไป เราอยู่นอกพื้นที่คงจะไม่โดนหรอกมั้ง ไม่แน่นะฮะ โอ้โหตรงนี้อาจจะแหลกนิดนึงนะเพื่อนๆ ไป เข้าได้แหละตรงนี้เข้าได้แหละ โอเคเข้าได้เข้าได้ ต้องเข้าได้ว่ะตรงนี้ตรงนี้เข้าได้เข้าได้อยู่ตรงนี้ ไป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  อุ้ยมอบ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  โอ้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  อือหือ ไหนวะ ด้านหน้าเรา เฮ้ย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  อะไรเนี่ย หืม หืมหืมหืม หืมหืมหืม หืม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  หืมหืม หืมยังไง ยังไงล่ะครับ ยังไงล่ะครับ ยังไงล่ะครับไม่ตายสักที นี่อ่ะ มันไปยังวะ โอ้โหเห็นแล้วเสียวแทน อย่าพึ่งนะเจ้าพวกซอมบี้ โอเค แต่ตัวเขามีอะไรบ้างเนี่ย มีแค่นี้เหรอ มีแค่รองเท้าเนี่ยนะ ย่อยแป๊บโอเคเราเข้าไปด้านในดีกว่า เข้าไปตรง ตรงนี้นะ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห อือหือ อือหือ ยิงยับเลย โอเค ได้ของอยู่ เฮ้ยใจเย็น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 เพื่อน โอ้โห แสบซ่านมาก โอเคเดี๋ยวเราวางแถวนี้ก่อน ลูกซองว่ะ ผมได้ปืนลูกซองมาใช้ว่ะ มีกระสุนไหมวะ โคตรเท่ หาของแป๊บ อะไรวะเนี่ย ที ดี Player เอามาทำไมวะ ที ดี หาอย่างอื่นแทนนะผมตอนนี้ ขอของดีๆสักครั้งนึงเถอะ ตัวนี้ อะไรวะเนี่ย กล้องเหรอ มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้นะฮะ ศพซอมบี้ เราจะวิ่งไปตรงนั้นนะฮะ ไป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  โอเคไม่เจออะไรตรงนี้ โอ้โหเข้านี้เข้านี้เลย ระวังให้ดี โอ้โห มันเหมือนเป็น อะไรให้ลงด้านล่างเลย ได้สายไฟมาใช่ไหม โอเค โอ้โหต้องระมัดระวังให้ดี กล่องนี้ไม่มีอะไร มีเส้นเหล็กอย่างเดียวนะ ต้องเอานะอันเนี้ย โอเค เอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อน มันต้องใช้อะไรบ้างวะเดี๋ยวผมขอ เข้าไปหลบด้านในแป๊บนึงนะ ไม่ไหว เดี๋ยวโดนยิงตาย ถ้าทับคราฟเชลเตอร์ไอ้คราฟเตียงนอน อ่าเราต้องใช้เชือก อ๋อใช้ผ้าใช้เชือกนะฮะ ไม่ไม่ยากนะคุณปืนว่ะ เจอกระดาษด้วย ปืน เอามานี่เลย เก็บไปก่อนแล้วกันตรงนี้ อือหือแล้วใส่ไม่ได้ด้วย แย่เลยครับผม แต่ปืนสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เอง เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน โอ้มีพิกล็อกด้วย กุญแจไว้ล็อกได้ ตอนนี้คือผมต้องการผ้าวะ ขอเจอผ้าเหอะ เจอได้วะเพื่อนๆเอานี่ไว้ข้างนอกก่อนแล้วกัน เอานี่มา เสียงอะไรวะ อ๋อโดไอ้นี่โถเอ้ย สนับมือ เอาเว้ยเฮ้ยผมได้สนับมือเว้ยเฮ้ย เอามาแทนไม้ไหม อืม ทำสนับมือมาใส่ เอ็ม พี ไฟว์ ปืน โอ้โหสภาพ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาลูกซองวางตรงนี้ก่อน เอามันนี่ก่อน เอ็ม พี ไฟว์ ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย มันมา มันมา ใจเย็นใจเย็น โอ้โห โอ้โห ใจเย็นนะเพื่อนเลยระยะประชิดเลยอือหือ เกือบไป ไปเดี๋ยวเราจะวิ่งไป ตรงไหนดีวะ เราต้องวิ่งขึ้นเนินอะ โอเควิ่งขึ้นนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ขึ้นไป ไปเลยไปเลยออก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 จากตรงนี้ก่อน อือหือ เราต้องหาผ้าทั้งสี่ชิ้นนะ ผมลองถอดกางเกงเลย แล้วก็ถูเท้า โอเค มาเนี่ย ทำการ ตัดนะครับผม ตัดกางเกงออกมาเพื่อมาใช้งาน <laughs> อืมเขียนกางเกงในตัวเองทั้งนั้น โอเค ยังไม่พอนะฮะ ตัดเพิ่มนะผม อืม เพื่อจะได้เตียง เอาไว้นอนพักผ่อน หย่อนใจ อะไรประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยนะ นอนได้อย่างสบายใจ <laughs> แต่มันก็มืดอยู่ดี โอเค ตอนนี้คือของผม โอ้โห ของท็อปล่วงนะ อืม ไม่เป็นไร ต่อไปเราควรจะคราฟอะไรดีครับผม ผมคิดว่าเราควรจะคราฟที่เก็บของนะ เคส อะไรประมาณนี้ โอเค ต้องใช้เหล็กนี่นะ เรายังพอเห็นอยู่นะผม อืม ใช้เชือกเยอะมาก แต่ว่าเชือกเราเราเคยคราฟทิ้งไว้แถวนี้บานเบิก หาไม่เจอ เราจะเข้าไปด้านในอีกครั้งนะผม เพราะว่าผมต้องการผ้านะผม แล้วก็จะไปเอา เจ้าแต่เหล็กนะผม อีกแน่ โอเค เดี๋ยวเราหาทางเข้าดีๆ ตรงนี้เข้ายากอยู่ ข้างล่างต้องเป็นนี่แน่ๆเลยวะผมว่า โอ้โอ้มันมาแล้ว มันเจอละ เฮ้ย แย่ละ มันมาว่ะ อืมอุ้ย ดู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  อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย หืมหืมหืม หืม อุ้ยเยอะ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 อุ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหว แย่แน่แย่แน่ดีดีดี ดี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 โอ้โหโอ้โห รอมันด้านนอกรอมันด้านนอกอือหือ ไม่มีไม้ยาวที่จบเลย โอเค มา มันมาสองตัวว่ะ อืม เอาดิ เอาดิ อืม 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 ยังไงครับ ยังไง อืม อืม อาจจะแหลกๆหน่อยนะเพื่อนๆ อีตาย เอือเกิดเจลเตอร์ เหมือนผมจะได้กระเป๋าไปใช้ปะเนี่ย เพราะว่าซอมบี้ตัวนี้มันมีกระเป๋าอะ เพื่อนๆ ผมจะได้กระเป๋าไปใช้ป่าวะ ไม่มีอ่ะ นี่มาอะไรวะเนี่ย รองเท้านี่หว่า ถามจริงไม่มีกระโปรงกระเป๋าให้ไปใช้เลยเลย โถ่เอ้ย โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฝนมันตกนะผมมันเลยแหลกๆนะฮะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ